ว้าววันนี้มา อุ๊ยอะไรเนี่ย ทำไมบ้านนี้มีเจ้าหญิงเยอะจังเลย อันนี้เจ้าหญิงอะไรคะเนี่ยสวัสดีค่ะ
เจ้าหญิงเอลซ่า
โอ้สวัสดีค่ะเจ้าหญิงเอลซ่า
สวัสดีค่ะ
คนนี้เจ้าหญิงอะไรคะ
เจ้าหญิงแอนนาค่ะ
โอ้เจ้าหญิงเอลนาระวังตกเก้าอี้นะคะ ตกโต๊ะนะคะ จับน้องด้วยค่ะเอลซ่า เอลซ่าคะ
อุ้ย
จับน้องด้วยโอ้ย
น้องกัดกระทะของพี่ทำไม
มันบาดปากนะคะ
แอนนามันบาดบาดนะ
โอ้ย มันบาดปากอย่าได้ไปโรงพยาบาลนะคะ คุณหญิง โอ้ยเจ้าหญิงคะ ขอหน่อยค่ะ ตกแน่ๆเลย ตกแน่ๆเลย ตกแน่ๆเลยโอ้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 
เจ้าชายถ่ายคลิปให้อยู่ใช่ไหม
อุ้ยอุ้ยอุ้ย
แอนนา
ระวังตก อะไรคะ
แอนนาจ๋า
อุ้ยแอนนาเหรอเนี่ย อุ้ยเจ้าหญิงทำอะไรคะเนี่ย
เรามี
สไลเดอร์เหรอ
ราวผ้า
โอ
เจ้าหญิง้มีราวผ้าอยู่
เจ้าหญิงมีสไลเดอร์ด้วย
แล้วก็ราวผ้า
ว้าว เจ้าหญิงขายเสื้อผ้าด้วยเหรอคะเนี่ย ใช่ไหมคะ
แอนนาเรามาช่วยกันขายเสื้อผ้านะ
เหรอ โอ้ไหนของเล่นวิเจ้าหญิงจะเก็บของเล่นหรือเปล่านะ เจ้าหญิงเอลซ่าจะเสกคาถาให้ของเล่นหายไปหรือเปล่า ของเล่นใครเทคะ
ไออุ่น
เจ้าหญิงไอ
แอนนา
แอนนาเหรอ
แอนนามาติดมันแอนนาทำพี่
ว้าย เอาแอนนาตีพี่แล้ว แอนนาตีพี่แล้วทำยังไงเด อุ้ยแอนนาแย่งกิฟแล้ว
แย่งกิฟเอลซ่า อ้าให้มันสวยใช่ไหม
โอ้ยอย่าดึงอย่าดึงขอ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 
อืมก็ยังชัวร์หน่อย
เอาสวัสดีค่ะสิ
นั่นกิฟพี่เอลซ่า
สวัสดีค่ะ
เอ้ากิฟพี่เอลซ่าอยู่นี่นี่เอง
อ้าว เดี๋ยวเจ้าหญิงจะขอตัวลาไปก่อนนะคะ เจ้าหญิงเอลซ่ากับแอนนา
อุ้ยอุ้ยอุ้ยเอ็นนาได้กิน
ใช่ไหม เออ นี่อะไรเอ่ย ว้าวกิฟเอลซ่า
กิฟเอลซ่ากิฟพี่เอลซ่า
สวยมากๆเลย
กิฟพี่เอลซ่า
ขอดูอีกหน่อยค่ะนี่อะไร
กิฟพี่เอลซ่านะ
อ๋อ โอ้
กิฟของพี่เอลซ่า
อุ้ยสวย
ดูข้างหลังกระเป๋านักเรียนของพี่เอลซ่าสิมีแต่สติกเกอร์
ว้าวอุ้ยสวยมากเลย อุ้ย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 ไปไหน
โอ้ หนักจังเลย
หนักไหม
เรามีปืนฉีดน้ำด้วยนะ
โอ้โห มีปืน
เจ้าหญิงเอลซ่ามีปืนฉีดน้ำด้วย
ว้าว เจ๋งไปเลยอ่ะ
แล้วก็สีเหลืองเป็นบอลเด้งดึง
วันเด้งดึง โอ้โห เอาบ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย